วันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 ปศุสัตว์จังหวัดสระบุรี งานพัฒนาสุขภาพสัตว์ และเทศบาลเมืองสระบุรี งานสัตวแพทย์ หน่วยพิทักษ์หมาแมวเทศบาลเมืองสระบุรี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ท่านนายกเชน นายธีรรัตน์ จึงยิ่งเรืองรุ่ง นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี เป็นผู้จัดตั้งขึ้น ดำเนินการจัดระเบียบสัตว์บริเวณชุมชนเชิงเขา1ดำเนินการจับสุนัขทำหมันในเขตเทศบาลเมืองสระบุรี เพื่อลดจำนวนประชากรสุนัข โดยได้รับความร่วมมือ ประสานงานกับพี่น้องประชาชนชาวเขตเทศบาลเมืองสระบุรี โดยคุณกนกนภาทับล่า สทแอล สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสระบุรีเขต 3 และคุณคนึง ประธานชุมชนเชิงเขา1เพื่อดำเนินการแจ้งเจ้าของสุนัขให้สวมปลอกคอ และลงทะเบียนทำหมันเพื่อลดจำนวนประชากร และเป็นการแยกสุนัขจรกับสุนัขบ้าน เพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวเขตเทศบาลเมืองสระบุรีในชุมชนเชิงเขาหนึ่ง และเรากำลังจะก้าวไปด้วยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เกิดจากความร่วมมือทั้งภาครัฐและภาคประชาชน ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่ ปลอดภัยห่างไกลจากโรคพิษสุนัขบ้า ร่วมคิด ร่วมสร้างสรรค์ นายกเชน สร้างเมืองน่าอยู่ สร้างคนคุณภาพครับ